เรียนออนไลน์กับโรงเรียนความรู้เป็นหนึ่ง ตามแนวความรู้เป็นหนึ่งโมเดล ตอนที่ 5 วรรณคดีและวรรณกรรม หน่วยที่ 4 ระดับชั้นม.2 วิชาภาษาไทย เรื่อง รามเกียรติ์ ตอน นารายณ์ปราบนนทก ตอนที่ 2 คลิปนี้ใช้คู่กับหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรมชั้นม.2 ของอักษรเจริญทัศน์ คลิปนี้เป็นคลิปภาษาไทยวรรณคดีบทที่ 4 พาร์ทที่ 2 เรื่องลักษณะคำประพันธ์ครับ ลักษณะของคำประพันธ์ของเรื่องรามเกียรติ์นะครับ บทละครเรื่องรามเกียรติ์เนี่ย พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชต้องจำได้แล้ว ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นด้วยคำประพันธ์หลากหลายชนิดมากๆ ให้เหมาะกับเนื้อเรื่อง อันแรกก็คือ ร่ายดั้น อันที่สองคือกลอนบทละคร อันที่สามคือ โคลง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันแรกนะครับ ร่ายดั้นครับ ร่ายดั้น รัชกาลที่ 1เนี่ยใช้ร่ายดั้นในการเปิดเรื่อง พรรณนาถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง และพระราชกรณียกิจต่างๆ ทีนี้เรามาดูการสัมผัสแล้วก็เรื่องผังของร่ายดั้นกันนะครับ สำหรับแผนผังนะครับ ก็จะแบ่งเป็นวรรคละ 5 คำนะ วรรคละ 5 คำ โดยคำสุดท้ายของวรรคนั้นๆเนี่ยจะไปคล้องจองกับคำที่ 1 2 หรือ 3 เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเลย 1 2 หรือ 3 ก็ได้ ไปเรื่อยๆ ดูอย่างแผนผังนะครับ วรรคแรกนะ คำสุดท้ายของวรรคแรกก็ไปคล้องจองกับคำที่ 1 2 หรือ 3 ของวรรคที่ 2 แล้วก็คำที่ 5 ของวรรคที่ 2 ก็ไปคล้องจองกับคำที่ 1 2 หรือ 3 ของวรรคที่ 3 ก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเด็กๆจะแต่งไปเป็นร้อยๆบทก็แต่งไปเถอะ แต่จะต้องจบด้วยโคลง 5 โคลง 5 ดูโคลง 5 นะครับ ก็จะบังคับเอกที่ตัวที่ 3 แล้วก็จะเป็นวรรคด้านหลัง ตัวแรกไม่มีอะไร ตัวที่ 2 เป็นไม้เอก แล้วมีคำสร้อยได้ 2 คำ แล้วก็เว้น เอก เว้น โท โท เอก เว้น นะครับ เวลาจำเราก็จำว่า เวลาเราจำเราจำเป็นคู่นะ มันก็จะได้เป็น เอกกลางเอกหลังสร้อย เอกสองเว้นโทโท เอกเว้น สร้อยสอง แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของรายดัน นะมาดูตัวอย่างของรายดัน กวีวิทย์หลายหลากรู้มาหลากหลายฉัน หลายหลากคล้องกับคำว่า มาหลากเนาะ รู้มาหลากหลายฉันนิพันธ์คงคำกร ฉันคล้องกับคำว่า พันยังเป็น1 2 3อยู่ ภูธรดำริดำรัสกรคล้องกับ ทร ภูธรดำริดำรัสนะ จัดจองทำนองนุก ภูธรดำริดำรัส จัดจองทำนองนุก รัดเนี่ยคล้องกับคำว่า จัด จัดจองทำนองนุกไตรดายุคนิทาน นุกคล้องกับ ยุค ไตรดายุคนิทานตำนานเรื่องรามเกียรติ์ทานกับ นาน ตำนานเรื่องรามเกียรติ์เบียนปรปักษ์ยักษ์พินาศเกียนกับเบียน เบียนบรปักษ์ ยักษ์พินาศด้วยพระราชโวหารนาฏกับ ราช นะเห็นไหมมันก็ยังเป็น คำสุดท้ายของ วรรคนั้นๆนะ ตรงนี้คำสุดท้าย ก็ยังไปคล้องกับคำ ที่1 2หรือ3กับคำบรรทัดต่อไปอยู่ดีแล้วมันก็จะจบด้วย โคลงสองสุภาพ นะ โอเค สำหรับลักษณะคำประพันธ์ที่2คือกลอนบทละคร การดำเนินเรื่อง ทรงพระราชนิพนธ์เป็นกลอนบทละครมีลักษณะบังคับเหมือนกันกับกลอนสุภาพหรือกลอนแปดเลยลักษณะสำคัญของกลอนบทละครเลย วรรคแรกเนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าบัดนั้นเมื่อนั้นมาจะกล่าวบทไป เอาไหมบัดนั้นเมื่อนั้นมาจะกล่าวบทไปครับ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกคำแรกที่คุณจะนำเสนอก็คือคำว่าบัดนั้นบัดนั้นใช้กับตัวละครสามัญหรือตัวละครที่มีบทบาทรองลงไปจากตัวเอกครับ ส่วนเมื่อนั้นนะครับจะใช้กับตัวเอกพระเอกนางเอกหรือพระมหากษัตริย์ครับ ต่อไปเป็นคำสุดท้ายก็คือคำว่ามาจะกล่าวบทไป สำหรับมาจะกล่าวบทไปนะครับจะใช้สำหรับการขึ้นความใหม่ขึ้นตอนใหม่ขึ้นเรื่องใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของบทประพันธ์ที่บัดนั้นก่อน บัดนั้นพระยาภิเษกยักษาได้ฟังพระราชบัญชา กราบกับบาทาแล้วทูลไป จากบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 1 อันนี้เขียนคำว่ารัชกาลผิดนะ รัชกาลเขียนแบบนี้ บัดนั้นนะครับใช้กับตัวละครที่เป็นตัวละครรองลงไปก็คือพระยาภิเษก บัดนั้นใช้กับตัวละครที่ รองลงไป อย่าลืมเขียนด้วยตัว จดไว้ก็ดีนะครับ ตัวละครรอง มาดูคำต่อไป เมื่อนั้น เมื่อนั้นเนี่ยใช้กับตัวละครที่เป็นตัวเอก เช่น เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจินในจิตคิดถวิลทุกเวลา จากบทละครเรื่องสังทองตอนกำเนิด พระสังเคยเรียนไปแล้วจำได้ ตอนป.5 เราเคยเรียนไป เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดถวิลทุกเวลาจะใครออกช่วยพระแม่เจ้า <coughs> ตรงนั้นนะครับ เมื่อนั้นใช้กับตัวละครที่เป็นตัวสำคัญก็คือพระสัง ตัว ละครเอก พระเอก นางเอก หรือกษัตริย์ก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปนะ คำต่อไปก็คือคำว่ามาจะกล่าวบทไป มาจะกล่าวบทไป มาจะกล่าวบทไปถึงองค์ทรงธรรมนาถา เป็นหน่อเนื้อ เชื้อวงเทวา บิตุเรศมารดาเดียวกัน จากกลอนบทละครเรื่องอีเหนาฉบับหอสมุดวชิรญาณ มาจากกล่าวบทไปนะ ก็คือการ เริ่มต้นใหม่ เริ่ม บทใหม่ มาจะกล่าวบทไป ถึงอะไรล่ะ ถึงที่ไหนแบบนี้ นะ โอเคครับ น่าจะเข้าใจกันแล้วนะ สำหรับจำนวนคำในแต่ละวรรคนะครับ ไม่มีการกำหนดที่ตายตัว แต่นิยมจะมีทั้งหมด 6-7 คำ หรือ 6-9 คำนะครับ เพื่อให้เข้ากับจังหวะรำใต้ตามบท สำหรับการส่งสัมผัสนะครับ ก็จะเหมือนกับกลอนสุภาพหรือกลอน8เลยนะ สำหรับตัวอย่างของกลอนบทละครนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า ร่าย อันนี้ไม่ได้ขึ้นด้วยบัดนั้นเมื่อนั้นมาจะกล่าวบทไปก็ไม่เป็นไรนะ ร่ายเนี่ยเป็นทำนองเพลงขับร้องที่ผู้ขับร้องในตัวละครร่ายรำตามบทนะครับ เรียกว่ารำตามบท ร่ายนิยมใช้ในกรณี ต้องการในดำเนินเรื่องไปอย่างรวดเร็วนะครับ มาดู ครั้นได้สุภฤกษ์ยามดี พระรวีหมดเมฆแสงฉาน ปีขานเดือนสามอังคาร เยาวมานก็ประสูติโอรส เป็นวานรผู้เผ่นออกทางโอษฐ์ เผือกผ่องไพโรจน์ทั้งกายหมด ใหญ่เท่าชันษาได้โสรส อลงกตดั่งดวงสสิธร โสรสตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บท โครงโสรสไตรยางที่แปลว่า 16 นะ ทีนี้ถ้าเด็กๆดูในหนังสือเนี่ย บริเวณข้างล่างเด็กๆจะเจออันนี้ ใบยาน้อยแล้วก็4คำ เปิดหนังสือตามที่หน้า57ครับ แล้วก็มีคำว่า คุกพาด สำหรับ4คำตรงนี้ สำหรับ4คำเนี่ยคืออะไร ก็คือจำนวน4คำกรนะ 2วรรคเนี่ยเป็น1คำกร 1คำกร 1คำกร อันนี้ก็1คำกร อันนี้ก็1คำกร รวมกันทั้งหมดเลยได้4คำกร นะ ต่อไปคุกพาด มาดูต่อ มาดูที่คุกพาด คุกพาดเนี่ย เป็นทำนองเพลงหน้าพาทย์ที่ใช้ประกอบเนื้อ เรื่องที่แสดง อิทธิปาฏิหาริย์นะ ก็จะเป็นคุกพาด อันนี้เนี่ยจะบอกว่าตรงนี้มีผิดนิดนึง มันต้องเป็นคำว่าครั้นเนาะ ครั้นได้สุภฤกษ์ยามดีต่างหาก ไม่ใช่ครั้งนะเด็กๆ โอเค เปิดหนังสือตามแล้วก็น่าจะเข้าใจนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำประพันธ์ประเภทสุดท้ายนั่นก็คือโคลง เมื่อจบบทแล้วนะครับ ทรงพระราชนิพนธ์เป็นโคลงกระทู้1บท เพื่อบอกวัตถุประสงค์ในการ แต่งแล้วก็ต่อด้วยโคลงสี่สุภาพอีก1บท เพื่อบอกระยะเวลาที่ทรงเริ่มพระราชนิพนธ์ มาดูตัวอย่างของโคลงกระทู้นะครับ ก็จะมีคำว่าจบบริบูรณ์ในแต่ละบาทเนาะ มาดูบาทแรก จบเรื่องราเมศมาล้างอสุรพงศ์ ต่อไปก็คือคำว่า บพิตรธรรมิกะทรงแต่งไว้ ริก็คือ ริร่ำพร่ำประสงค์ สมโพธิพระนา สุดท้ายคือคำว่าบูร บูรบำเรอ รมให้ อ่านร้อง รำเกษมครับ มาดูรวมๆก็คือ จบเรื่องลาเมศมาร้างอสุรพงศ์บพิตรธรรมิกทรง แต่งไว้ ริร่ำพร่ำประสงค์ สมโพธิพระนา บูรบำเรอ รมให้ อ่านร้อง ลำเกษม เดี๋ยวเรามาดูต่อที่ตัวอย่างของโคลงสี่สุภาพแล้วค่อยไปต่อกันที่ การสัมผัสแล้วก็ลักษณะของโคลงสี่สุภาพนะ ตัวอย่างของโคลงสี่สุภาพก็คือ เดือนอ้ายสองค่ำขึ้น จันทรวาร บพิตรผู้ทรงยาน ยิงล่า แลกรินิพนธ์สาร รามราบหนีแห่ ศักราช 1159 ปีมะเสง ก็คือการบอกเวลาที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะ ลักษณะสำคัญของโคลงสี่สุภาพอันแรกเลยก็คือ การใช้เอกโท ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ การใช้เอกโทมีอะไรบ้าง เด็กๆหลายคนน่าจะท่องโคลงแม่บทได้ เคยได้ยินกันมานะมากแล้วนะ เช่นก็คือ เสียงลือเสียงเล่าอ้างบทนี้นะครับ จากเรื่องลิลิตพระลอ เสียงลือเสียงเล่า เล่าเป็นไม้เอก อ้างเป็นไม้โท เล่าอ้าง อันใดพี่เอ่ย คำว่าพี่เอ่ยไม่เกี่ยวเพราะว่าสองตรงนี้เป็นคำสร้อย จะมีหรือไม่มีก็ได้ เสียงย่อม ย่อมเป็นไม้เอก ยอยศใคร ทั่วล่า ก็คือเอกโท สองเขือ พี่ พี่ คำว่าพี่ หลับไหล ลืม ตื่น นะ ลืมตื่น ก็คือไม้เอก หรือพี่ สองพี่ สองพี่ ไม้เอกอีกแล้ว คิดเอง อ้า อ้า ไม้โท อย่าได้ถามเผือ ก็จะมีเอกทั้งหมดสี่ เอกทั้งหมด7คำ แล้วโท4คำ นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คว่ามีครบจริงไหม เสียงลือ เสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่น ลือพี่ สองพี่ คิดเอง อ้า อย่าได้ถามเผือ นะ ทั้งหมดนี้เรียกว่า1บท นะ 1บทเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4บาท ก็คือบาทที่1นะ บาทที่2 บาท 3 แล้วก็บาทที่ 4 ทีนี้เวลาเราโยงเส้นลักษณะคำกลอนเนี่ยนะ มันก็จะโยงเส้นเป็นแบบนี้ เอาใหม่ เดี๋ยวครูโยงเส้นใหม่ แบบนี้นะ แล้วก็วรรคนี้ คล้องจองแบบนี้ เอาใหม่ดีกว่า โอเค สำหรับวรรคนี้ก็จะคล้องจองเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคำเอกหาลงไม่ได้ ก็ให้ลง อะไรเอ่ย ถ้าคำเอกหาลงไม่ได้ก็ต้องลงคำตาย คำตายแทนเอกได้ เอกโทษแทนเอกได้ นะ แทนเอกได้ หรือว่าโทโทษ ก็แทนโทได้ เอกโทษเช่น เอกโทษเช่นคำว่า เขี้ยว คำว่าเขี้ยวแบบนี้ คำของมันก็คือคำว่าเขี้ยว ขอเอียววอเขียวไม้โทเขี้ยว ก็ได้ หรือคำว่า น่ารัก น่ารัก นะ ก็จะใช้อีกคำหนึ่งว่า น่ารัก เรียกว่าคำพ้องเสียงก็ได้นะครับ พวกนี้นะ โอเคครับ สำหรับงานที่ 3 ก็คืองานที่ 1 กับงานที่ 2 เนี่ยอยู่ในตอนที่ 1 ตอนนี้ก็คือตอนที่ 3 ก็จะเป็นตอนที่ 2 ก็จะเป็นงานที่ 3 นะครับ ให้เด็กๆแต่งบทประพันธ์ แต่งคำประพันธ์เรื่องใดก็ได้นะครับ ให้กำหนดชื่อเรื่องเองได้เลยอิสระเสรีมาก ให้เด็กเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเด็กๆต้องการจะแต่งอะไร อันแรกคือร่ายดั้น ถ้าร่ายดั้นเนี่ยจะต้องมีเนื้อความมากกว่า 10 วรรค แล้วก็จบด้วยโคลงสองสุภาพ 2 หรือเด็กๆจะแต่งเป็นกลอนบทละคร ซึ่งจะต้องมีมาจากกล่าวบทไป 1 บท แล้วก็บัดนั้นหรือคำว่าเมื่อนั้นเนี่ย 2 บท สุดท้ายก็คือโคลงสี่สุภาพง่ายที่สุด แต่งไปเลย 2 บทเต็มๆ ให้เด็กๆเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง 1 ใน 3 นะ ไม่ได้ให้ทำทุกอย่าง แต่ใครอยากทำ 2 3 ก็เชิญเลยครับ คุณครูให้ตามสบายเลย